ไปดูเรื่องของทีมแพทย์ฉุกเฉินในการช่วยเหลือกันบ้างนะคะหรือว่าทีมเมิร์จากประเทศไทยชุดแรกค่ะได้มีการลงพื้นที่รักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลกันแล้วขณะที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าพร้อมกับประเมินการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษ
ข้อความที่ถูกโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อสุริยะวงศ์คงคาเทพหรือของนายแพทย์สุริยะวงศ์คงคาเทพรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าทีมแพทย์ล่วงหน้าประสานงานเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ตำบลซิปปากัสอำเภอสินทุปาโชทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองกาฐมาณฑุประเทศเนปาลที่สะท้อนให้เห็นสภาพบ้านเรือนแบบชนบทที่แตกต่างจากเมืองกาฐมาณฑุเนื่องจากลักษณะบ้านเรือนก่อสร้างแบบง่ายโดยใช้อิฐเรียงตัวซ้อนกันและฉาบด้วยดินโคลนทับอีกครั้งไม่มีเสาบ้านและรากฐานมีความเสียหายเกือบร้อยละเก้าสิบของพื้นที่ ประกอบกับการลงพื้นที่ของทีมแพทย์ฉุกเฉินหรือทีมเมอร์สที่รายงานสถานการณ์ในพื้นที่กลับมาทำให้การประชุมติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขมีการประเมินการให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์เพิ่มเติมเมื่อมีความจำเป็นต้องตั้งโรงพยาบาลสนามที่รองรับผู้ป่วยฉุกเฉินหรือผ่าตัดเล็กขนาดจำนวนสิบเตียง
ลักษณะบริการของเราส่วนหนึ่งก็จะ ดูแลผู้บาดเจ็บ จากเหตุการณ์ ซึ่งก็ยังมี หลงเหลืออยู่ดูแลผู้ที่เจ็บป่วยในภาวะฉุกเฉินนะครับทั้งที่หน่วย โรงพยาบาลสนามจะดูแลพร้อมทั้งพัฒนาระบบที่จะส่งต่อไปโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่สูงกว่า นะครับรวมทั้งดูแลปัญหาสุขภาพของประชาชนทั่วๆไป
ส่วนการขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมที่มีการร้องขอจากตำบลซิปากัสอำเภอสินธุปาโชคือน้ำดื่มเครื่องกรองน้ำเวชภัณฑ์ทั้งยาปฏิชีวนะเต็นท์และเสื้อกันฝนเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าอีกสิบวันจะมีพายุฝนเกิดขึ้นในประเทศเนปาลส่วนการวางแผนงานสำหรับทีมที่สองที่จะมีการผลัดเปลี่ยนเพื่อเข้าปฏิบัติงานหมุนเวียนซึ่งในทีมที่สองนี้จะเน้นผู้ปฏิบัติงานเป็นเพศชายที่มีสุขภาพแข็งแรงอดทนต่อสภาพแวดล้อมและมีการฝึกการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินก่อนลงพื้นที่พร้อมจัดทีมแพทย์สาขาวิชาชีพให้ตรงกับผู้ป่วยด้านเฉพาะทางเข้าไปผลัดเปลี่ยนในวันศุกร์ที่แปดพฤษภาคมนี้เพื่อป้องกันปัญหาโรคระบาด
อีกส่วนหนึ่งเราจะจัดบริการเชิงรุกคือออกไปค้นหานะครับ แล้วก็ประเมินแล้วก็คัดกรองแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ชุมชนและก็บ้าน
นอกจากนี้ทีมแพทย์ฉุกเฉินจะลงพื้นที่สำรวจค้นหาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลเพิ่มด้วยการวางแผนสี่ระบบคือ หนึ่ง ผู้ป่วยนอกส่วนกลุ่มทำแผลดามกระดูกไม่ด่วนในการผ่าตัด สอง ผู้ป่วยนอกกลุ่มโรคเรื้อรังที่ต้องกินยาประจำกลุ่มโรคหัวใจโรคเบาหวาน สาม กลุ่มผู้ป่วยวิกฤตและผ่าตัดฉุกเฉินขาดแคลนอุปกรณ์และบุคลากรมากและ สี่ กลุ่มระบบสารสนเทศและการสื่อสารทาง เอ็น จี โอ ต่างช่วยการสร้างระบบติดตามผู้ป่วยตามหาญาติรวมถึงฟื้นฟูสภาพจิตใจและการเฝ้าระวังทางด้านสุขภาพจิตของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเด็กกำพร้าคนชรารวมทั้งขยะและสิ่งแวดล้อมปฏิกูลภายในศูนย์พักพิงด้วย